นี่ตอนนี้เราวันที่3แล้วนะครับ เรามาเช่าชุดแล้วเรียบร้อย ตอนเช้าไม่ได้ถ่ายตอนเดินมาเลยเพราะหนาวมาก ไอเรามา
ตอนนี้อากาศประมาณ-1วะ
-1เราเช่าชุดฮันบกกันแล้ว2คนเดี๋ยวดู
เดี๋ยวถอดให้ดู
อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไปดูกันที่เดี๋ยวไปดูที่ตอนไปเที่ยว ตอนนี้ขอเดินไปใช้ชีวิตรอดไปให้ถึงสถานที่เที่ยวก่อนครับ
หิว
ไป เดี๋ยวไป เดินไปหมู่บ้านบกชอนฮานกกัน
ถูกทางปะ
ถูกทาง
ถึงแล้ว หลังจากเช่าชุดมา ได้กระเป๋าด้วย ไป
ไป
เดี๋ยวเราพาไปดูหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ไม่รู้มีทางอื่นหรือเปล่าแต่ว่าทางเนี้ย เนินคือแบบอย่างนี้เลยเหมือนขึ้นดอยสุเทพ <laughs> ไปค่ะ
ถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วนี่เป็นไงชุดสวยไหมเดี๋ยวมันไม่โฟกัสไม่โฟกัส นี่ถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วนี่ ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรรองท้องก่อนตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว
ตอนนี้นะคะ คุณชายกำลัง ทำ หม้อไฟให้อยู่ ว้าว น่ากินมาก แล้วดูชุดเชฟ <laughs> เดวิดต้องเล่นอันนี้ป่ะโอ้ตายแล้วไปเก็บเลย อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน คุณเหมือนเส้นบุก ใส่มายองเนส อร่อยจัง ต๊อกบกกี้อร่อยเนาะ มันไม่เหมือนที่ไทยเลยอ่ะ มันนุ่มอ่ะ
กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเมื่อกี้
อร่อยมาก
กินร้านตอกบกกี้ <coughs> เป็นร้านแบบหม้อไฟ
เป็นหม้อไฟ
อร่อยมาก ประมาณ2คนประมาณ700กว่าบาท แต่ว่าให้เยอะมากกินไม่หมด เหลือของเขาไว้หน่อยนึง ตอนนี้เรากำลังเดินไปพระราชวังเกียงบกกุงนะครับ ก็เดินจากตรงนี้ไปประมาณ 20 นาที ไกลมาก แต่ว่าก็ อากาศหนาวเดินชิวๆ
ทำไมเราไม่ขึ้นรถไฟฟ้านะ
เดินกลับไปรถไฟฟ้าก็ไกลเหมือนกัน
เมื่อกี้ตอนกินข้าวเสร็จ
เขาเดินไปทางนั้นแหละ
ชื่นชมบรรยากาศอะ
อ๋อ นี่ ระหว่างทางเนี่ยมีแบบเป็นหิมะด้วยทุกคน แบบว่าตกไปแล้วเขาก็กวาดไว้กันริมถนน เดินตาม Naver Map นะ ก็เดินตามซอกซอยชาวบ้านเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ไปที่พระราชวัง อากาศเย็นมาก เดินไปพูดไปเหนื่อยเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พระราชวังเลยกันครับ เรามาถึงพระราชวังแล้วตอนนี้ แต่ว่ามันมีโชว์อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งพอดี เดี๋ยวเรา จะไปเก็บภาพให้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นโชว์อะไรนะครับ องค์รัชทายาทเสด็จแล้ว ทำไมเราเป๊ะอีกแล้วอ่ะ
นั่นดิ
อ๋อ
โชคดีมากเลยอะ เนาะ
เป็นท่านหัวหน้ากำลังจะสั่งการ
อ๋อ อ๋อ
นี่เราเข้ามาในพระราชวังแล้วกันแล้วนะครับทุกคนนี่
ย่า
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปเล่นกัน คนก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ เราใส่ชุดฮันบกเข้ามานี่ก็เลย
เข้าฟรี
เข้าฟรีไม่งั้นต้องมีเสียค่าเข้าด้วย เราอยู่ที่พระราชวังชื่ออะไรนะ
เพียง
ยองบกกุง อ๋อ น้องมีนถามว่าทำไมเราถึงไม่นั่งรถไฟฟ้ามา
ประมาณ
เพราะว่ารถไฟฟ้าขึ้นมาก็ถึงเลย คำตอบก็คือ อยากเดิน ออกกำลังกายหนาวๆ อันนี้ข้างหน้ามีคอนเสิร์ตด้วยครับ เสียงดังนิดหนึ่ง
คนละ feel เลยเหมือน ทะลุมิติ
ทะลุมิติ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เยอะมาก
ข้างในอ่ะ ไอ้ที่เธอถามว่าไอ้ข้างๆมันทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
ดูรูปรีวิวใน ร้าน ร้านเราก็ได้
เอาไปถ่ายรูปอะเหรอ
ไปยืนข้างในมันก็จะถ่ายเป็นเห็นเป็นเสาข้างๆ
นี่เราถ่ายรูปเล่นในพระราชวังกันอยู่นะ ไอเทม อ่ะกดเองเลย สวย นี่เราถ่ายรูปเล่นกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็3 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเรากลับกัน
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วย <laughs> ทุกคน แต่ไม่บอกหรอกบอกไม่ได้
แต่ว่า ไม่สามารถมีวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นการเซอร์ไพรส์เราไม่เตรียมกัน ก็เลยมีคนกดหยุดวิดีโอ ของผมตอนถ่าย เรียบร้อยทีนี้ น้องวีนบอกว่าชุดสีขาวก็คือชุดเจ้าบ่าว
เขาอาจจะ เป็นการช่วยเธอก็ได้ ในการกดหยุดวิดีโอ
มันมีเหตุ
เพราะอะไร
เปิดกล่องผิดด้าน แหวนอยู่ข้างบน ตลกมาก
It's the first time
อ๋อ มันก็คนเราก็ต้องเป็นครั้งแรกเท่านั้นแหละอันเนี้ย ใครมันจะไป
เราจะมีกี่ครั้ง ครั้งเดียว
อ๋อ เดี๋ยวไป
ใช่ไหม
ใช่ ไปเราเดินทาง กลับไปที่คืนชุดที่ร้าน แล้วก็กลับที่พักดีกว่า ไป let's go
เรามาร้าน Onion ปะ
Onion Cafe
Onion Cafe อันนี้เป็นขนมที่เราหยิบมา ขนมน่ากินหลายอย่างมากทุกคน แต่ว่า เราหยิบ อันนี้อันแรกก่อน อันนี้เป็น ขนมปังเกลือ เฟิร์สบอกว่าเป็น signature ของเกาหลี ที่เป็นขนมปังเกลือ อันนี้เป็นเกลือโรยมาค่ะ และอันนี้ก็เป็นสโคนปะ ที่เป็นมัทฉะ <laughs> และอันนี้คือ อะไรนะ อะไรไม่รู้ แต่ว่ามัน
เป็น signature ของร้าน
signature ของร้าน เดี๋ยวเรามาลองชิมดู ว้าว โอ้ โอ้
ยังกินอ่ะ
ตอนแรกมันดูแบบ ดูแข็งอะ แต่ว่า
หั่นไปแล้วนี่มัน
จิ้มลงไปแล้วก็คือแบบนิ่มมากมันแบบ นุ่มๆ จุ่มๆ อันนี้เกลือหรือเปล่า
เกลือ
ขอจิ้มเกลือหน่อยหรือว่ามันมีเกลืออยู่แล้วไม่รู้ อืม หอมเนย
อืม
นุ่มๆ แต่ว่าไม่เกลือเลยอ่ะ
แกะไป
ก็อร่อยดีนะ อารมณ์เหมือน
ครัวซอง
ขนมปังเนยสด บ้านเรา เกลือเกาหลีเขาจะเค็มหรือว่าเขาจะหวาน
แป้งเหมือนครัวซองบ้านเรา แต่ว่าเนื้อแน่นกว่า
อืม กินเกลือเข้าไปด้วยแล้ว
ใส่เกลือแล้ว อร่อยเหรอ
อร่อย ชิ้นที่สองก็คือ โอ้โห
แข็ง
คือมันเคลือบไอ้นี่มา white chocolate เพราะฉะนั้น มันก็เลยหั่นยากนิดนึงคุณคน กินยังไงอะ
เอามีดหัก
กินยังไง
เอามีดเสียบเข้าไปก่อนนี่นี่ อย่างงี้
อันนี้
อืมอ่ะ หั่นครึ่ง เหนื่อยปะเนี่ย
두 개는 아닌 우리는 먼저 해서
นี่ทำให้
지금도 좋은데 졸업할 때쯤이면
มันอารมณ์เหมือนคุกกี้ทุกคน
걔네는 두손 먼저
เหมือนคุกกี้
반에
อืม
근데 먼저 지금 하면 진짜
หอมมัทฉะ
อืม
อันนี้เราสั่งเป็น hot chocolate มา อยากให้เห็นมากเลย น่ากินมาก hot chocolate ที่ถูกต้อง
โอ้
아니.
อ๋อ
มันคือรสชาติที่ปกติช็อกโกแลตเราจะเอาน้ำเปล่าชงใช่ปะแต่อันเนี้ยเหมือนเขาอะเอาน้ำชา มาผสมใส่ผงโกโก้ <laughs> มันเหมือนชาช็อกโกแลต มันแปลกมาก อันนี้กำลังชิมภูเขาไฟอยู่นะคะ ไม่ฝืดคอใช่ไหมอันนี้
ไม่ฝืด
อันนี้ภูเขาไฟหั่นมาแล้วข้างนอกมันดูเหมือนแข็งแต่ว่าข้างในมันเป็นเนื้อ นิ่มๆเนื้อขนมปังนิ่มๆ อืม เหมือนขนมปังเนยสดว่ะเนาะ
ใช่
ที่โรยน้ำตาลไอซิ่ง แต่อันนี้เขาทำเป็นทรงภูเขาไฟ อร่อย หอมหอม
ขนมปังเจออะไรกินง่ายสุด ใกล้เคียงบ้านเราสุด แต่อันนี้อร่อยขนมปังเนยสด
เขาชอบอันนี้นะ
อันไหนชาเขียวเหรอ อ๋อ
แต่ว่าแค่กินแล้วมันจะหิวน้ำอ่ะ
ใช่
ถ้ามีโค้กแน่เลยนะ
กินเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
อร่อย ซื้อมาเยอะเกิน
ซื้อมาเยอะเกิน มาสองคนจริงๆกินประมาณชิ้นสองชิ้นก็อิ่มแล้วเราซื้อมาสามอัน
ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากชิมไงว่า
อ๋อ
แต่ละอันมันรสชาติยังไง
อ่า ก็อร่อยดี
ก็อร่อยดี
รสชาติก็ไม่ค่อยเหมือนขนมที่ไทยสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีอันนั้นแหละ
แต่พอกินไปกินมาแล้วมันรู้สึกแบบหวานนะไม่รู้ว่าหวานช็อกโกแลตหรือเปล่าช็อกโกแลตมันหวานมาก
อ๋อ อ๋อ
เนาะ
ใช่
ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับที่พักกัน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ย่านฮงแด มากินร้าน
ฮงสือ
ฮงสึจุกุมิ นี่ <laughs> ก็คือตอนมานะ มีคิวเดียว แล้วเราก็จองคิว แต่ตอนเนี้ยผ่านมาไม่ถึง5นาทีอ่ะ มีประมาณ1 2 3 4 เพิ่มมาอีก5คิวแล้ว ก็คือถ้ามาช้ากว่านี้ต้องรออีก5คิว คือโชคดีมาก เราเป็นคิวต่อไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชิมดู ก็คือเป็นร้านที่ใครๆก็บอกว่าอร่อย อร่อยมาก ก็คือมันเหมือนจะเป็นปลาหมึกผัดใช่ป่ะ พอเรากินปลาหมึกผัดเผ็ดเสร็จอ่ะ เขาก็ จะเอาข้าวอ่ะลงมาใส่กระทะ แล้วก็มาผัดให้เป็นข้าวผัดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลองดูกัน
ใกล้ได้กินแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เราสั่งเป็น
หมึกกันเนื้อ
ปลาหมึกกับเนื้อ ผัด ก็คือจริงๆมีให้เลือกนะว่าจะเอาแบบเผ็ดน้อยหรือว่า เผ็ดปกติ แบบว่า ช่าง กล้าหาญมากในการใส่เสื้อขาวมากิน อันนี้เลยของโปรดเบบี ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิม ปลาหมึกดูนะคะ อร่อยมาก อันนี้เป็นเนื้อด้วย แต่อร่อย เมื่อกี้ถั่วงอกเขาไม่ได้ ให้กิน เป็นเครื่องแกงนะเขาเอาลงมาผัดให้ส่วนอันนี้คือปลาหมึก นี่ ปลาหมึกเขาอร่อย
อืม ไม่เหนียวอ่ะ
ไฮไลท์อ่ะ มันอยู่ที่ ข้าวผัด เขาบอกว่าข้าวผัดอร่อยมาก มันจะโรยไข่กุ้งให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เชื่อนะว่า อร่อยอยู่แล้วแหละ อยากให้มีฮงสึจุกุมิ ที่ไทย มีไหมนะ เอาไป10คะแนนเต็ม ได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือข้าวผัด
โอ้ไข่กุ้งด้วย
ใช่ เขาใส่ไข่กุ้งมาด้วย เขาบอกว่าอร่อยตรงไข่กุ้งนี่แหละ
โอ้
<laughs>
น่ากิน ขูดได้ปะ ต้องลองหรือต้องลองมันแห้ง
นี่ข้าวผัด หอมมาก เป็นแบบที่ชอบเลย แบบใส่สาหร่ายแล้วก็ใส่สาหร่ายแล้วก็ไข่กุ้ง อ่ะ ร้อน <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ กินกับแล้วไม่กินข้าวได้อย่างไร เรามันไทยสไตล์
อร่อยมาก
ถ้าให้คะแนนอะ ตั้งแต่มาเกาหลีมาเขาให้มือนี้เลย อันดับหนึ่ง
แม่มีร้านไหนที่ไอ้สองคนนี้บอกไม่อร่อยด้วย
ไม่มีเพราะมันอร่อยทุกร้าน
นี่กินเสร็จแล้วนะครับร้าน
รีวิวหลังจากกิน
ฮงจุกุมิ เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
น้องมีนบอกว่าร้านนี้ก็คือให้อันดับหนึ่งเลยที่มากินที่เกาหลี
อันดับหนึ่งทุกร้าน
เอออันดับหนึ่งทุกร้าน
เขาใส่เสื้อถูกปะเนี่ย ผิดอ่ะ
ตอนนี้น้องมีนกำลังทะเลาะกับเสื้ออยู่ทุกคน อยากให้น้องมีนแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันก็ เดี๋ยวไปดูรองเท้าดีกว่า เดี๋ยวเราเดินไปช็อปอาดิดาสแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมเจอร้านซูชิตรงข้าม ก็เดี๋ยวเดินไปดูก่อนคือมีแบบพวกซาชิมิปลาน่ากินน่ากินที่เราหากินไม่ได้ที่ไทยหรอก เผื่อแบบจะมาลองกินดู สำหรับซาชิมิ lover ก็ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนข้ามถนนไป ไป
แต่ว่า ใครที่จะมากินฮงซือจุกปูมิแนะนำว่าอย่าใส่เสื้อสีขาวมา ขนาดใส่ผ้ากันเปื้อนนะโจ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  เต็มไหมวะ
มันอยู่ที่คนหรือเปล่า
เย้ ก็ใช่
นี่เรามีร้านราเมงโอ้โซนแถวนี้เหมือนจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ
แน่
นี่มี The Sushi
ถ้าซูชิแบบนี้13,000ก็ประมาณ300
ซูชิแบบนี้ประมาณ300เดี๋ยวเราแพนกล้องไปให้ดู นี่ ก็เป็นน่าจะเป็นแซลมอนแล้วก็ฮามาจิ อันนี้มีแบบพวกปลาไหลนะครับก็ข้างล่างนี้พรีเมียมหน่อยก็น่าจะเป็นพวกชูโร่โทโร่ นี่ชื่อร้าน The Sushi เดี๋ยวก็มีร้านข้างๆ โอ้อันนี้น่าจะอันนี้ฮามาจิหรือ yellowfin วะ อันนี้เป็นทูน่านะครับ
ปลาอะไรอ่ะสวอ
เดี๋ยวเราไปดูราคาก่อนดีกว่า
ถ่ายไม่ได้อ่ะ
อ๋อนี่เป็นราคากิมจิ เออ
อยากถ่ายเลยอะ
นี่มีคนมาร้องเพลงด้วย
โรแมนติกมากเลยอ่ะ
ไปเราไปช้อปปิ้งดีกว่า